แล้วลงลิฟต์มาได้ยังไงวะใครเปิดลิฟต์ให้ผมครับเนี่ยหรือว่า จะมีคนต้อนรับที่ไม่ใช่คน เปิดไปดิ อ้าวตอนนี้เราอยู่ไหนแล้วครับเนี่ยโรงพยาบาลนี่มันอยู่ติดกับอะไรกันแน่ เฮ้ย ได้ยินเหมือนเสียงเครื่องบินเลยครับ โรงพยาบาลอยู่ติดกับเครื่องบินเลยเหรอเดี๋ยวใช่เหรอ เอ๊ะ ต้องโดดลงไปในตู้น้ำนั่นหรอ โดยการใช้แรงส่งโมเมนตัมโดยใช้ลม physical นี้แสดงว่าเราอาจจะต้องไปให้ติดเลยเดี๋ยวเราไม่ติดถ้าเกิดเราใช้โมเมนตัมเยอะเราอาจจะไม่ถึง ใช่คุยกับใคร โอเค โอเคแปลว่าอะไร โอเคแปลว่าตาย เฮ้ย <laughs> กูไม่ตายได้ไงนะกูโดนพัดลมใบพัดมันไม่บาดตัวหรอวะเนี่ย กูเลยจะเชื่อเกม ต้องไปไงอ่ะ เอากูกลายมาเป็นปลาที่อยู่ในบ่อที่แทนแล้ว เรียบร้อย ตี เฮ้ย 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 อะไรอ่ะ เอาชิบหายเกมบั๊ก
3 hours later.
สูงเกิน โอเคไม่ลงไม่อะไรเอ้ามันจับลงให้ด้วยเอาอุ้ยโอ้ย ถึงแล้ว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 ครับ ไปแตกวะเนี่ย โอเค ไปนู่นไปนู่นไปนู่น แม่แทบจะลืมโถนี่แหละโถไม่ได้เล่นนานเลยนะโถ เฮ้ย เอาไอ้นี่มีเมาส์แต่ไม่มีจอฮัลโหล อ๋อเราต้องไปลงไอ้ผ้าสีแดงๆนั่นไงนั่นไง เดี๋ยวก่อนมันต้องไปข้างหลังหรือเปล่า ดีดีดีกันเราไว้นะ มันไม่ดีเลย <laughs> เฮ้ยเกะกะกวด หนีไป โอ้โหขวดน้ำมัน โอเค ว่าชัวร์แล้วลงนี้แหละลงนี้แหละลงนี้แหละ นี่ไง ลงนี้ลงนี้ลงนี้ โอเค ติดเลย จะบอกนะว่าจะมาติดขาตรงนี้ โอเค <laughs> ไอ้จริงด้วยไปทางนู้นก็ได้วะ อ้อมซะหน่อยอ้อมซะหน่อย หรือว่าเดินเล่นเดินเล่นเดินเล่นอะไรเราว่ายเล่น ไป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  แล้วไม่เคยมีอะไรมาหยุดยั้งผมได้ นี่ไงประตู ป่าตู ไม่ใช่ตู ปูตาปาตูไป ปูตาปาตู ไม่ออกไปทางนี้เว้ย สวยไหม เฮ้ยโรงพยาบาลอยู่ติดกับสนามบินเหรอ ใช่ป่ะ มาดูดิ ใช่ โรงพยาบาลกับสนามบินอยู่ติดกันเลยเหรอเดินไปเปล่า เอาไปไงประตูนี้แหละมีบานเดียวแหละ เปิดได้เหรอ ยิงเปล่า โอ้ เจอแล้ว ทางนั้นไง เป็นทางเดียว เฮ้ยแล้วมันมีอะไรตรงกลางตรงนั้นน่ะ เฮ้ยใช่โอ้ยใช่ โอ้โหไม่ได้เล่นไอ้เส้นสลิงนี่นาน เดี๋ยว ค่อยๆโอเค let's go หวัดดีเจ้าพวกมนุษย์ ฉันคือปลาอ๋อโอ้ โอ้โห โอ้โห balance balance เลยต้องใช้ความ balance ละ โห แม่ <laughs> มีแต่ทางยากๆนั่นเลย มันไม่ได้กินผมหรอก ใจเย็นเลยใจเย็นเลย <coughs> ใจเย็นใจเย็น ปล่อยให้ไหลไป ให้ลอยลงสู่ทะเล เฮ้ยอควาเรียมเหรอ ทำไมรูปมันเป็นปลาฉลาม ไปไป <laughs> ค่อยๆค่อยๆไป ค่อยๆไปแกไม่ต้องรีบ ฉันไม่รีบหรอกนะ ไม่มีอะไรที่ฉันต้องรีบ ใช่ เพราะถ้ารีบอ่ะเลย เลยแน่เลย ค่อยๆค่อยๆมันจะเท่าไหร่กันเชียร์ อ๋อ สบาย ไปเลยเร็วๆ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 เลย ง่าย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 โธ่ บ้าโบ จะอีโบ ช่วยด้วยนุชเอาลงมานุช ช่วยด้วย มันวางแผนแกล้งเรา โอ้อยู่ดีทางเบี้ยวเฉย เดี๋ยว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  โอเค เขาเรียกว่าปลาเก้าชีวิต ตกไม่ตาย มันง่ายมันง่ายผมก็ทำให้มันดูยากเหมือนกันแหละเดี๋ยวคลิปมันจะสั้น ถ้าเกิดว่าผมผ่านในรอบเดียวมันก็จะดูแบบเฮ้ย ไม่สนุกเลย คนดูเหรอ ผมอะไม่สนุก เราโกงเลยได้ไหมเราไปเส้นนี้เลยได้ปะ เราไม่ต้องไปถึงตรงนู้นเราโกงเลยได้ปะ แต่เราจะไม่มีจุด save ปะ เนี่ยเราก็แค่ลงไปตรงนั้นเองนั้นนะ แต่ถ้าเกิดเราโกงอะ แล้วถ้าเกิดมันไม่ปลอดภัยขึ้นมาเราจะไม่ อย่าอีฟอนอย่ากระเด็น กระเด็นที่ เกิดเป็นปลามันต้องลำบากขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น ขอ save ก่อนขอ save ก่อน โอเคโอเค ผมว่ามันทางหลอกมันอาจจะบอกว่าเฮ้ยเราไปทางนั้นสิ ไม่ อาจจะไม่ใช่ทางนั้น แล้วก็ไม่ใช่ทางนั้นแล้วทางไหนวะเนี่ย ทางไหนอะ ทางนั้นมันก็ไปไม่ได้นะน่ะผมว่าทางนี้แหละถูกแล้ว ถูกหรือเปล่าไหนลองดูดิ เรียบร้อย ปักโดนหัวคนตาย ไอ้นมช่วยหน่อย อย่าเหยียบ ไฟแตกเนี่ยมันไปทางนี้แหละ จุด save อยู่ตรงนั้น ประเด็นคือเราจะไปยังไง ฉันจะค่อยๆไป ฉันจะค่อยๆไป แต่ผมว่ามันไหลไปได้นะไอท่อน ใจเย็นดิใจเย็นดิ ใจเย็นดิ ยังไงวะ ใจเย็นใจเย็นไอ้ลูกบอลนี่ก็ไม่หยุดนิ่งเลย อ๋อโธ่มันพอดี อ๋อมันทำพางพอดีไว้ให้เราโธ่ ไอเราก็นึกว่าแล้วยังไงต่อ ดำลงไปเหรอเราตัวเล็กไงน่าจะเป็นได้ปะ ไปปะ <laughs> ลงมาได้ ลงมาได้แล้วจะไปยังไหนอะ ไปแล้ว อ๋อไปนู่นไงแล้วกูมา ไปด้วยพนมไปด้วยการบินไทยแล้วกูท้องฟ้า ก็ไม่ถึง ไงอ่ะโหแล้วมันเอาไอ้นั่นมาปิดไว้อะเด้ โกงโกงเกมโกงกูแล้ว แล้วมันไปยังไงอ่ะมันมี ลึกๆเลยแรงส่งขอสปินเยอะๆ ไป ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ถึง อยู่ถึงอยู่ โอเค โอ้ยากชิบหาย โอ้แสดงว่าต้องมาทางนี้รูเหลือมเนี้ยเราต้องเอาให้ตรงเลยตรงเลย ดำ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 ลงไป ตายซะ ป้าเก็บผมไม่ที โอเค โอ้โห ตัวใหญ่ตัวมึงใหญ่มากมั้ง เฮ้ยขึ้นไปหน่อยดิ ขึ้นหน่อย ตรงนี้มันน้ำเนี่ยตายได้ไง เวน้ำ
2,000 years later.
โอ้ย พอกูจะถึง เงือด กูโมโหแล้ว หัวร้อน อ๋อแล้วไม่ให้ไปตั้งแต่ตรงนู้นเลย ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นมาครับมา มาเลย ให้ผมไปไหนก็ไป ผมไปหมดแหละ มาดิ ไม่รู้ละกูเข้าใต้ถังไปก่อน โดดไม่ลงกูก็ไป ไม่สนว่าลูกใคร ขโมยถังแล้วผมไปแล้วครับเจอกัน ถังใครไม่รู้ ยืมหน่อยละกัน ออกกันที ตามผมไม่ทันหรอกผมพูดแค่นั้นแหละ
Going to close my eyes and pick a random point.
ตามผมไม่ทันหรอกผมพูดแค่นั้นแหละ ตามทันล่ะ น่าตามทันแล้วล่ะ ไปไม่ได้ไง ไม่ต้องตามมาหรอกว่าไป <laughs> ไปปกติก็ไปไม่ได้ โว้ย อ๋อแล้วไม่ออกประตูนู้นหรือเปล่า เนี่ยประตูข้างหน้าก็มีนะ คุยอะไรกันเนี่ยอ๋อ จะเกะกะได้ไหมจ๊ะ ยาวขามาสกัดเอ้ย ไปได้ไหมนะโอเคโอเค โอเคคือไปไม่ได้ต้องไปบันไดเลื่อนอีกโอ้ ไม่ไปคุยกันที่อื่นวะ โอ้ที่คุยมีเป็นล้านไปคุยกันที่แคบๆไอ้นี่ไม่มีมารยาทนะ วันนี้จะได้ไปไหมเนี่ย โอ้ย โอ้ย เมื่อไรจะถึง ต้องไปต่อคิวกับเขาไหมจ๊ะเนี่ย จุด save จุด save ไว้
Please, I just need a holiday.
อ๋อทางนั้นเหรอทางนั้นเหรอไปใคร เปิดต้อนรับแล้ว
I must have lost my passport. It's been a rough week.
มีคนเปิดรอเลย มีคนเปิดรอเลยแล้วผมมาในถ้ำมา ช่องแอร์ ไป ไปเลยแล้วผมไม่เคยกลัว ผมไม่เคยกลัว ติดนะครับ โอ้ยโมโห มืดเหลือเกินพี่ ทางไหนไม่รู้แต่ไปทางนี้แหละ น่ากลัวเหมือนกัน เฮ้ยเฮ้ย นั่นไงกูว่าแล้วทางดีๆมีไม่ไป มายังไม่หล่นยังไม่หล่น มีน่ากลัวเหมือนกันนะเสียงอะไรกุ้งกิ้งวะ เดี๋ยว ผมต้องโดดไปจากตรงนี้ใช่ไหม เฮ้ยทำไมในนี้น้ำมันท่วมมา หรือว่ามันเป็นเพราะว่าเรา มันเป็นเพราะว่าเราทำไอ้ตรงนั้นรั่วแน่ๆเลยน้ำมันก็เลยรั่วมาถึงข้างในนี่หรออ้าวชิบหายนะ ปลา 3-4 ตัวทำเมืองชิบหายหมด ต้องไปเราต้องลงไป เอ้า นี่ไม่ใช่น้ำ แต่นี่เป็นพื้น <laughs> ตายปะตายแล้วสิ โคตรยากโคตรอันตราย โอ้เราต้องเลือกถังดีๆนะเนี่ยโอเค ตายตายซะ ไปด้วยโอ้โห นิดเดียว โอ้ เอ้า ไปเลยโชคดีเจอกันนะ โอ้โห กูจะลงได้ กูไปละ ไปไหนเนี่ย ไปไหนวะเนี่ย ฮะ จะบอกให้โดดข้างหน้า ไม่โดดเด้อ <laughs> ไม่โดดแล้วเด้อ ไปไหนอะ โหแต่มันนานมากเลยนะฮะโหให้เราโดดไปเฮ้ย เอามีเราอันเดียวที่มัน ไหลมานี้ โอเคมี save มี save ไม่ใช่กู อ๋อกำลังจะพูดเลยโดดพลาด save โอเค กูโดดพลาดจริงๆด้วยกูเลยเชื่อไป เอาไล่กันเชียว โอ้โหถามจริง นี่ไงชนแม่งเลย นี่ไงชนแม่ง โอเค โอเค เอาดิ เอาดิ วิ่งไป แล้วมันจะมาติดอะไรเนี่ย โอ้ขนาดนั้นยังไม่โดนอีกเหรอ โอ้เมื่อกี้แบบ อ๋อ ซีดอีกแล้วกูซีดอีกแล้ว เดี๋ยวไอ้นี่มันหลอกไอ้นี่มันหลอก ไอ้นี่มันหลอกนะมันต้องลงทางนี้เลยนี่ไปแล้ว ไม่รู้ไม่สนไปสักทีไปแล้ว ไปแล้วอีปลา รีบไปเถอะ <laughs> เล่นมา3 เดือนแล้วไม่ผ่านสักที ไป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 ครับ นี่ไฟฟ้าแบบโดนดูดตายไปเลยแล้วกัน เห็นของดีเห็นของดีเก็บก่อนแล้วกัน สวย ไปไหนไปไหน ไงนี่ไง ไปไงเนี่ย ลงไปเหรอ แหมทำทางไว้ให้เราซะด้วย ผมว่านี่น่าจะเป็นด่านสุดท้ายแล้วมั้ง หรือเปล่า แต่มันน่าจะตัวละ3ด่านอ่ะนี่น่าจะด่านหนึ่ง อะไรนี้แล้วยังไงต่อ อย่าบอกนะ ว่ากูต้องโดดไปตรงนั้นอีกแล้ว <laughs> เมื่อไหร่มึงอย่าเลิกให้กูโดดสักที โอ้โหแล้วอย่างยากเลยตรงนี้บ้าไปแล้ว ยากมากอะนะแต่ไปอัน ยากอะ แล้วมึงเลยกูไป ตุ้มไปไง โหดจัดบอกเลย ไม่อยากจะชม ขอสักหน่อยละกัน ไอ้ปลานี่ไม่ช่วยอะไรเลยมีแต่ผมที่ช่วยมัน เมื่อไหร่ จะจบสักทีวะไอ้ตัวเนี่ย เอาเร็ว สักพักเอาไปโดนทำเอา อะ อะเฮ้ ฮะ โอ้ ดูที่อันสองถ้าอันสองไม่ใช่นี่อันโหอันแรกนี่โคตรยากนะ แต่ผมว่าน่าอันสองนี่แหละเพราะว่าอันแรกมันเลี้ยวเลยไม่น่าจะเข้าทัน ใช่เปล่า ฮะ เอ้า ตันเหมือนกันน่ะ เอ้า นู่นน่ะสีเขียวมันอยู่นู่น อุ้ยเกือบไม่ลงโห แรงดิ่งก็น้อยอีก ไงดีวะเนี่ย เตรียมพร้อมนะครับเนี่ย ขอร้องละ โอ้โห โคตรยาก ยากมาก เราต้องโดดจากตรงนี้ไปตรงโอ้โห โอ้โห ยากมาก โอ้โห อ๋อได้เนี่ยมา สุดยอดไปเลย โอ้ย มันจะผ่าน โหแล้วมันไปหลอกโดดตรงนั้นอยู่ตั้งนาน โอ้โห โหต้องกระโดดสวยทีแรกด้วย โหไปไงต่อนะ โอ้ยเมื่อไหร่จะจบวะเนี่ย นี่เราอยู่บนเครื่อง แล้วเหรอ ทำไมวันนั้นอีก โอเค ไม่รู้ไม่สนผ่านแม่งไปเลย โอ้ต้องไปกดปุ่มด้วย อย่าบอกนะกดปุ่มเปิดประตูตอนที่เราบินอยู่แล้วจะร่วงลงไปอ่ะ โอ้อ๋อกระเป๋ามันเลื่อนได้ กระเป๋าไปด้วย เฮ้ย เฮ้ย เอาแล้วกูติด เอาแล้วกูไม่ตาย แล้วกูไม่ตาย แล้วไม่ตายแล้วกูอยู่ข้างกระเป๋า แล้วมันไปคัดซีน แล้วฉันไม่ตายไง เออเป็นไงฉันโดดไม่ทันไง แนบนี้ฉันติดเชื้อไปเลย เอ๊ะ ไป หรือว่ามันต้องรอก่อนหรือเปล่าวะ ข้างหน้ามันจะมีทะเลเหรอ หรือมันต้องมีบ่ออะไรแน่ๆเลย เฮ้ย ประตูมันก็จะปิดอ่ะ เฮ้ย ตอนนี้แหละ ใช่ไหม เอา อะไรอ่ะ ฮะ มึงทำไมมันทำเอาเจอเพื่อนเฉย สรุปเรามาเจอกันแล้วเหรอ โอ้ยเหงาจังโอ้ไม่ต้องเหงาแล้วกูมาแล้ว ลำบากมากกว่ากูจะมาเจอมึงอีทอง เอาอีไฟ ว่ายมาตั้งไกลอีทองกูเจอมึงตั้งทีนะ อีไฟมาอย่างไงเนี่ยกูก็บินมานี่แหละ เฮ้ยแต่มันดูหลงๆแฮะ อีไฟว่าไหมอีทอง เราขาดเพื่อนอีกสองคน เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนเราก็มา ใช่ไหมอีไฟบินใหญ่เลย บินไปหาเพื่อนแล้วกันไหมอีทอง คลิปนี้ผิดพลาดประการใดขอโทษด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าโอ้โหปวดหัวมากกับอีปลาไฟอิงกับอีปลาทองโกลเด้น ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ Have a nice day ดูแลรักษาสุขภาพคนด้วยจ้ะไว้เจอกันจ้ะบาย